เมื่อสหรัฐเตรียมกดปุ่มอีกครั้งในรอบ สามสิบ ปี โลกจับตาสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหม่ วอชิงตัน โลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคตึงเครียดครั้งใหม่ เมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มส่งสัญญาณเตรียม ปลดล็อกศักยภาพนิวเคลียร์ อีกครั้งในรอบกว่า สามสิบ ปีหลังจากช่วงเวลายาวนานที่โลกพยายามกดดันให้ลดอาวุธทำลายล้างสูง กระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่ามีการทบทวนยุทธศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ ท่ามกลางแรงกดดันจากภัยคุกคามใหม่ที่เพิ่มขึ้นทั้งจากรัสเซียจีน และเกาหลีเหนือซึ่งต่างเร่งพัฒนาอาวุธ และระบบยิงขีปนาวุธทันสมัย ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากสหรัฐเดินหน้ากดปุ่มเริ่มต้นโครงการครั้งนี้จริงอาจเป็นการปลุกกระแสการแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์รอบใหม่ที่อาจทำให้สมดุลโลกสั่นคลอนและเสี่ยงต่อความผิดพลาดที่อาจนำไปสู่ความหายนะระดับโลก ด้านรัสเซียตอบโต้ทันทีโดยประธานาธิบดีปูตินระบุว่ามอสโกพร้อมตอบสนองอย่างสาสม ขณะที่จีนย้ำว่าโลกต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งรุนแรงและให้ความสำคัญกับเสถียรภาพระยะยาว ประชาคมโลกกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดการตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามเย็นแบบใหม่ ที่เดิมพันด้วยปุ่มนิวเคลียร์เพียงปลายนิ้ว ทั่วโลกยังคงรอว่าสหรัฐจะเลือกเดินบนเส้นทางการป้องปรามหรือก้าวสู่ความเสี่ยงที่อาจไม่มีวันย้อนกลับ